สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับบอลไทยสั้นๆ เป็นประจำนะครับ เรามาอัปเดตสถานการณ์ของทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ ที่นำโดยกุนซือใหญ่อย่างโทรุโอริกินะครับ สถานการณ์ไม่สู้ดีนะครับสำหรับคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ โทรุโอริกินะครับนำทัพเปิดฤดูกาลมา 7 นัดนะครับ ชนะแค่ 1 นัดเท่านั้นเองนะครับใน 7 นัดนะครับ ในนัดนี้นะครับจะชี้ชะตานะครับ ถ้าแพ้อีกนะครับโทรุโอริกิน่าจะพิจารณาตัวเองหรือทางบอร์ดบริหารน่าจะ มีการปรับเปลี่ยนอะไร สักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งกุนซือแล้วก็นักเตะด้วยนะครับ วันนี้นะครับ นัดเจอกับซัปโปโรนะครับ จะไปเยือนซัปโปโรนะครับสำหรับคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ เวลาแข่งขัน 17 นาฬิกาตรงกับบ้านเรา 5 โมงเย็นนะครับ ใครที่ชอบคลิปสั้นๆ อย่างนี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้หาข้อมูลมานำเสนอในครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ